ข้อ4นะครับเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านตอนเช้า สมมุติว่าอาหารที่ได้มานั้นไม่ครบองค์ประเคน กลับมาถึงวัดเอาบาตรวางไว้บนขารองบาตรแล้วจะไปจับอีกได้หรือเปล่าครับเอ๊ะ ไปบิณฑบาต ในหมู่บ้านตอนเช้า อาหารที่ได้มานั้นไม่ครบองค์ประเคน มันเช่นยังไงครับ ใครถามครับผมไม่เข้าใจตรงนี้ ไปบิณฑบาตตอนเช้าอาหารที่ได้มานั้นไม่ครบองค์ประเคน มันจะไม่ครบตรงไหนครับ
ยืนอยู่ไกลเกินไปหรือเปล่า
เขาเฟี้ยงมาเหรอฮะ
มันก็ไม่ได้นะมันก็ต้องยื่น
มันไม่ได้หัตถบาท
มันก็ต้องยื่นมือไงก็ถึง
คือเอาเด้อ
ยืนอยู่ไกลเกินไปหรือเปล่า
ขี้ข้านขามคลองปิ้วบาทรับอย่างนั้นแหละ แล้วยังไงเอาสมมติว่ามันเป็นอย่างนี้ก็แล้วกันนะไม่ครบองค์ประเคน เอาให้มันได้นะอาจารย์คนเขาก็ถามมาแล้วใช่ไหม เราก็ต้องตอบให้ได้นะฮะเดี๋ยวจะเสียภูมินะฮะ ก็ไม่กลับมาถึงวัดแล้วเอาวางไว้บน ขาบาทก็แล้วกัน จะไปจับอีกได้หรือเปล่าครับ
ไม่ได้เป็นอุกหิตนะครับแต่จริงๆถ้าจะจับอีกตอนนั้นก็ให้สามเณรก็ประเคนถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหมอาจารย์ ผมว่าผมอ่านมามันเป็นอย่างนั้นนะ ให้อาจารย์มหาจรัญดีกว่าท่านแม่นกว่าผมนะครับ
ครับมันไม่ครบองค์ประเคนครับ
ไม่ครบองค์ประเคน ถ้ารู้ว่าไม่ครบก็ให้ประเคนใหม่ก็ได้นะ แต่ทีนี้ว่าถ้ารู้ว่าไม่ครบแล้วเราไปจับเนี่ยมันก็จะเป็นอุคหิต
แต่มันมายังไงไม่ลบ
เพ ราะเรามีเจตนา นะครับ
มันมาได้ยังไงไม่ครบองค์ประเคน มาถึงวัดได้ยังไง
ก็ต้องตอนที่เราต้องเวลาเรารับมาเราต้องรู้แล้วว่ามันครบหรือไม่ครบ ยังไงนะครับประเคนมันมีองค์ห้าใช่ไหม
นั่นแหละ
นะครับมีองค์ห้าแล้วมันถ้ามันไม่ครบองค์ห้ามันก็ไม่ได้องค์ของการประเคน ใช่ไหมครับโดยปกติก็บอกว่าประเคนใหม่ใช่ไหม นะครับให้เข้ามาใกล้หัตถบาทอย่างเนี้ยใช่ไหม
ครับ
นะครับโดยหลักการนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่ามันเสียนะเพราะว่านะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปจับ
ไปจับ
นะครับของที่เขาไม่ได้ประเคนนะแต่เขาประเคนแล้วมันไม่ครบองค์
ครับ
นะครับ
ก็บอกให้ประเคนใหม่กันแล้วกัน
ว่าไง ครับ
นะครับผม ฮะ
ได้
อืม
เพราะเราจำเป็นต้องสละอยู่แล้วนะครับเพราะว่าของไง
อ๋อนั่น
ไงมันก็
มันคนละกรณีกันอันนั้นกรณีคือใส่ใจว่าเราสละไป
ใช่เข้าใจครับ
คืออันนี้เราจะเอามากินนะฮะไปบิณฑบาตนะ
ตอนมันขาดประเคนแล้วอาจารย์ยังไงเราก็ใส่ใจไว้ จะจับให้ไปเพราะว่าอาหารในนั้นเนี่ยมันไม่ได้ประเคนอยู่แล้ว
ไม่
เราใส่ใจอยู่แล้วว่าไม่ใช่ของเรา
ครับอันนั้นเข้าใจครับแต่ว่าอันนี้ไปบิณฑบาตจะมาฉันนะครับยังไม่ได้ฉันนะฮะตาลายแล้วนะ
อาจารย์ยังไงก็ต้องให้โดยที่สละครับอาจารย์
อ๋อให้โดยที่สละ
ถ้า อาหารตัวนี้ถ้าให้โดยที่ไม่สละไม่ได้ เพราะไม่ได้องค์ประเคนครับเพราะฉะนั้นแล้วยังไงต้องใส่ใจว่าสละแน่นอนครับ
ครับ อ๋อ
กินไม่ได้แน่นอนต้องให้โดยสละขาดครับ
ให้สละขาดใช่ไหมครับ
ให้โดยสละขาดเลยจับไปเลยครับ
สละยังไงมันยังไม่เป็นของเรา
มันยังไม่เป็นของเราครับ
ก็มันประเคนไม่ขึ้น
อาจารย์ก็ตอนที่บอกว่าเราเดินไปเห็นผลไม้ไหมอาจารย์แล้วหยิบมาเพื่อที่ให้เนรไอ้ผลไม้มันไม่ใช่ของเราครับอาจารย์ก็หยิบขึ้นมาให้เนรไป
ครับ
เข้าใจมันคนละกรณีกันอันนี้กรณีเขาเอาอาหารมาถวายเรานะครับ
เขาเจตนาจะถวายเรา
ครับเจตนาถวายเราแล้วก็เข้ามานะครับถวายเนี่ยมันขาดองค์อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับในขณะที่เขาประเคนนะก็เรียกว่าประเคนไม่ขึ้น เมื่อประเคนไม่ขึ้นก็ให้ประเคนใหม่ก็แค่นั้นเองนะครับ
อาจารย์ว่าไงผมว่างั้น
<laughs> เออ นี่ต้องเจออย่างนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันนะ <laughs> เอาตอนไหนนัดเวลาด้วยนะครับ แต่อย่าไปเรียกกุฏิ12นะครับ คืนนี้หลับแน่นอนครับ ต่อไปครับ สามเณรว่ายน้ำมีโทษไหมครับ
สามเณรไหว้เพื่อ การเล่นๆหรือเปล่า นะครับถ้าอาบน้ำเฉยๆก็ไม่มีโทษอะไรเนาะ นะเหมือนพระภิกษุนะครับ แต่ถ้าละเล่นนะครับสนุกสนานเหมือนกับเด็กชาวบ้าน ก็มีโทษอยู่นะครับ ถามว่า มีโทษ ในวินัยข้อใด นะครับ ก็ไม่ได้มีระบุไว้โดยตรงในเรื่องของศีลสามเณรเนาะ นะครับ แต่ก็จะมีอยู่ในเรื่องของพระใช่ไหมครับ เล่นน้ำต้องอาบัติปาจิตตีใช่ไหมครับ ในข้อนี้ก็ แม้เณรก็น่าจะต้องประพฤติด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับก็คือพระ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็ สามเณรเนี่ยจะบอกว่ามีศีล10แค่นั้นนะครับก็แต่ ก็เป็นบางอย่างนะครับแต่ว่าหลายๆอย่างก็ต้องประพฤติปฏิบัติเหมือนกับพระนี่แหละนะครับ สามเณรก็ไม่ใช่ธรรมดานะสามเณรนะ